ฮัลโหล วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE อีกแล้วนะคะ ก็จากชื่อคลิปเลย แตนจะมาแต่งตัวให้ดูนะคะ 2 สไตล์ด้วยกางเกงยีน 1 ตัว จะแต่งเป็นสไตล์ casual แล้วก็แต่งเป็นสไตล์ formal นะคะ ให้เพื่อนๆดูกัน เนื่องจากว่าแตนไปได้กางเกงยีนรุ่นใหม่นะคะ ล่าสุดเลยนะคะ จากแบรนด์ KEEPS สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาชื่อรุ่นว่า Maison Prime Straight Leg Jeans เป็นกางเกงทรงขากระบอกที่ช่วยพรางขาของเราได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นทรงกระบอกแล้วก็เป็นทรงตรงๆ ไม่ว่าเรามีทรงขาแบบไหนนะคะ ก็ใส่ได้ แล้วสำหรับตัวนี้พิเศษสุดๆ แล้วก็ Limited Edition มากๆนะคะ หมดแล้วหมดเลย เพราะว่ากางเกงตัวนี้เขาเป็นผ้ายีนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ผ้าเนี่ยจะค่อนข้างมีความใส่สบายมากๆนะคะ เป็นกางเกงยีนที่ไม่ใช่ผ้ายืด แต่ว่าตัวเนื้อผ้ายีนของเขามันนุ่ม ทรงสวย สีสวย เขามีมาให้เราเลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ มีสีขาว มีสีดำ ก็มีสี blue ก็คือเป็นสียีน แล้วก็เป็น midnight blue นะคะ ตัวนี้เป็นสี เรียกว่าเป็นกางเกง limited ของ Maison เลยของ KEEPS เลยนะคะ เพราะว่าด้วย detail ต่างๆ ที่เขาใส่มาในกางเกงตัวนี้ มันเป็น detail เฉพาะมากๆ ป้ายด้านหลังของกางเกงเขานะคะ ก็คือเก๋มากๆ ตรงนี้คือสามารถใส่เข็มขัดลอดรูเข้าไปได้ เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบนูนๆ ตัวนี้นะคะคือเขาก็จะมีปักนี่นะ แบบก็ชื่อรุ่น Maison ของเขา แล้วก็ตัว rivet ตัว กระดุมตรงเนี้ยค่ะ ก็มีการปั๊มเป็นแบบตัวหนังสือว่า Maison เหมือนกัน ในส่วนของกระดุมคือเป็นตัว K ก็คือเป็นแบรนด์ Keep นี่คือ detail ต่างๆ ที่เขาใส่มาในกางเกงตัวนี้นะคะ แล้วแต่รู้สึกว่ามันเป็นทรงขากระบอกที่ใส่ขึ้นมาแล้วทำให้ดูขายาว แล้วก็ไม่รัดขาเกินไป ช่วงนี้คือแตนชอบใส่กางเกงทรงแบบนี้มากเลย มันจะมีความรู้สึก loose loose นะคะ แต่ว่าตัวเอวของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็นเอวสูงอยู่ รุ่นนี้เขาทำออกมาทั้งหมดตั้งแต่ไซส์ XS ถึงไซส์ L เลย แต่นะคะแตนใส่เป็นไซส์ XS พอดีแต่ว่าไม่รัดเอวเกินไป อันนี้น่าจะประมาณเอว 25 นะคะ แตนใส่แล้วแตนรู้สึกว่ามันค่อนข้างสบายเอวมากๆเลย แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ แตนสูง 155 นะคะ ความยาวก็คือแบบถ้าใส่ส้นสูงก็คือจะพอดี แล้วก็ยังเป็นความยาวกางเกงที่แตนสามารถใส่กับรองเท้าผ้าใบได้ ซึ่งอันนี้ก็คือถูกใจ ก็เดี๋ยวแตนจะมาสไตล์ให้ดูนะคะสำหรับตัวเสื้อต่างๆ ที่แตนหยิบมาใส่ให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้ก็เป็นของแบรนด์ KEEPS เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดทุกอย่างนะคะ ทุกชิ้นแต่ละลุคเอาไว้ให้ใน description box เลย ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ลุคแรกเลยละกันค่ะ แตนขอเริ่มที่กางเกงยีนสี blue ก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอเป็นลุค formal ก่อน ลุคนี้นี่แตนเลือกใส่กับเสื้อนะคะ U Basic Tank จริงๆยีนสีเนี้ยแตนว่ามันค่อนข้าง match ง่าย แล้วก็เข้าได้กับเสื้อทุกสีเลย แล้วก็แตนขอเพิ่มความเป็นทางการนะคะ ด้วยเสื้อ blazer แตนเลือกมาใส่เป็นเสื้อ blazer สีเทาแตนว่ามันดูเข้ากับเสื้อสีเขียวตัวนี้เนาะมันเป็นโทนสีที่ยังคงมีความละมุนอยู่ แล้วก็ด้วยความเป็นทางการก็ใส่รองเท้าส้นสูง แค่นี้ก็ได้ลุคที่ดู smart แล้วค่ะ สำหรับลุค casual ที่ดูสบายๆนะคะ แตนเลือกมาเป็นเสื้อ crop ตัวนี้เป็น Midnight Maison Crop Top นะคะ มีความเอวลอยแบบพอดีพอดีน่ารัก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ใส่กับเสื้อ sport bra ข้างในนะคะ จะได้เพิ่มความมั่นใจเนาะ แต่เลือกถือกระเป๋า tote bag ใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้า sandal เก๋ๆ แค่นี้ก็คือดู chill แล้วก็ยังดูเก๋อยู่ สำหรับกางเกงยีนสีดำนะคะ ขอเริ่มด้วยลุค formal ก่อนเลยละกันนะ ตัวนี้ก็คือด้วยความที่กางเกงเนี่ยมีความเก๋ๆ ด้วยเป็นสีดำแล้วก็มีเย็บด้ายสีขาวนะคะ แต่ว่ามันทำให้กางเกงเนี่ยดูมีอะไรเลย แล้วก็เพื่อความเรียบร้อย แตนก็เลยขอเลือกเสื้อที่ดูเรียบร้อยเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นี่เป็นเสื้อรุ่นซูริ แต่เลือกมาเป็นสีดำ แตนชอบตรงช่วงปกมากๆนะคะ ช่วงปกมันมีความเข้ากับกางเกงมากๆเลย เพื่อความเรียบร้อยเนาะ แตนก็เลยเอาเสื้อเข้าไปในกางเกงแล้วก็ใส่เข็มขัดนะคะ แค่นี้เลย ลุคนี้ก็แอบใส่ส้นสูงนิดนึง แต่รู้สึกว่ารองเท้าส้นสูงมันทำให้ลุคเนี่ยดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้น ในความ casual นะคะ แตนก็เลยเลือกใส่เป็นเสื้อกล้ามนะคะ แตนว่าเสื้อกล้ามรุ่นเนี้ยค่อนข้างมีความ casual เป็นรุ่นเสื้อกล้ามที่ดูใส่สบายๆ
แต่เลือก
โทนสีที่เป็นแนวแบบสีส้มอิฐนิดนึงเนี่ย แตนว่ามันก็ทำให้ลุคแบบดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในความชิลนั้นก็เลยขอใส่เป็นรองเท้าแตะเลยค่ะ แล้วก็หาแว่นเก๋ๆสักอันนึง แตนว่าลุคนี้จริงๆก็ใส่ไปคาเฟ่ไป จิบกาแฟกินขนมกับเพื่อนได้เลย สำหรับกางเกงสีขาวแต่งให้ดูเป็นทางการนะคะ คือง่ายมากๆ เพราะว่าแตนว่าด้วยโทนแบบกางเกงสีขาวอย่างเงี้ยมันใส่ขึ้นมายังไงมันก็ดูดี แต่เลือกใส่สำหรับลุค formal เนาะเลือกใส่กับเสื้อ Bonnie Top นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของทางแบรนด์เลยนะคะ เป็นสี turquoise ก็ไม่ต้องอะไรมากเลยนะคะ แต่ว่าด้วย detail ของเสื้อเนี่ยมันค่อนข้างมีอะไรอยู่แล้ว ตัวนี้คือน่ารักมากๆ มันจะมีความแบบผูกโบด้านหน้านะคะ แล้วตัวเสื้อก็มีความแบบมี detail มีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยนะคะ แค่หากระเป๋าที่แบบดูดีนิดนึงค่ะแล้วก็ใส่กับรองเท้าส้นสูง แค่นี้ก็คือเป็นทางการเลยสำหรับลุค casual นะคะ ลุคนี้แตนชอบที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อรุ่นใหม่ของเขาอีกแล้ว รุ่นนี้ชื่อว่า Nori Knit Top ก็ด้านหลังมีลายปักว่า Maison ด้วยนะคะแตนชอบมากเนี่ยแล้วคือพอใส่กับกางเกงยีนสีขาวก็คือน่ารักมาก จริงๆเสื้อตัวนี้นะคะ จะใส่กับกางเกงยีนสีอะไรก็เข้าหมด แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นขาวดำลุคนี้เนาะแตนเลยหากระเป๋าที่ดูมีสีสันสดใสนิดนึงมาถือนะคะ ซึ่งก็น่ารักมากดูเป็นลุคที่แบบสบายๆมากๆเลย มาที่ยีนตัวสุดท้ายนะคะ สี Midnight Blue สีนี้ก็สวยเหมือนกัน เป็นสีที่เหมาะกับการแต่งตัวแบบว่าเสื้อยืด เสื้อ blazer รองเท้าผ้าใบมากๆเลยนะคะ แตนก็เลยเลือกมาแต่งเป็นลุค formal ของเรา ก็แตนเลือกใส่กางเกงยีนนะคะ กับเสื้อตัวนี้เป็นรุ่น Airy นะคะ คือจะเป็นเสื้อยืดแล้วก็คอวีเนาะใส่กับเสื้อ oversize blazer สีดำ แล้วก็แตนขอเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปในลุคนี้นะคะ แตนก็เลยใส่กับรองเท้าผ้าใบ แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปสักใบหนึ่ง แตนว่าเสื้อ blazer นะคะ เป็นชิ้นที่ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูเป็นทางการขึ้นมามากๆเลยนะคะ แม้ว่าจะยังคงดูมีความแบบ sporty แล้วก็ขอจบที่ลุคชิลๆนะคะ แต่ว่าชิคมาก ลุคนี้แตน match เสื้อรุ่นใหม่นะคะ ของเขาชื่อว่ามิกะ Knit Top ความเก๋ของเสื้อตัวนี้ก็คืออยู่ที่ซิปด้านหน้าเลยนะคะ คือจะใส่เป็นเสื้อแขนยาวปกติก็ได้นะคะ หรือจะเปิดซิปขึ้นมาให้ดูเซ็กซี่ขึ้น คือพอเปิดซิปขึ้นมาแล้วมันดูน่ารักมากๆเลยนะ detail ตัวนี้คือดีมากๆ แล้วด้วยโทนสีของเสื้อก็คือเข้ากับกางเกงยีนอะ แตนว่ามันดูแบบน่ารักดี แล้วก็แตนถือกระเป๋าสีชมพูนิดนึง เพิ่มความ cute ๆนะคะ เป็นลุคที่ดูแบบมีความ casual มากๆ แต่ว่าดูน่ารัก มีความแบบว่าสาวปารีเซียงเบาๆ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นลุคที่แตนมาสไตล์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ กับกางเกง Maison Prime Straight Leg Jeans นะคะ จากแบรนด์ KEEPS ก็เพื่อนๆที่สนใจนะคะแตนใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box แล้ว หรือว่าจะไป follow Instagram ของทางแบรนด์ก็ได้นะคะ keeps_design หรือว่า Maison Keep ก็ได้ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปแต่งตามกันได้แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แตนไปก่อนแล้ว บาย